สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะวันนี้นะครับได้งานของค่ายลีกมาอีกแล้วนะครับผม ช่วงนี้เนี่ยลีกก็เสร็จรัวๆนะครับเราก็ได้งานของลีกเนี่ยมาแกะบ่อยเลยนะครับช่วงนี้ตัวนี้นะครับเป็น ซูเปอร์โบลี่นะครับผมเป็นตัวที่หลายคนรอคอยแล้วก็มีหลายคนที่พลาดนะครับในการจองงานชุดนี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่างานชุดนี้เนี่ยมันเป็นชุดที่ตอนเปิด pre เนี่ยคนไม่ค่อยคิดไม่ค่อยฝันเท่าไหร่ว่า ลายนี้มันจะมาไกลนะครับเริ่มแต่โกคูเบจิต้านะครับแล้วก็เป็นโบลี่นะครับคือในซีรีส์เนี่ยมันจะค่อนข้างแยกออกชัดเจนเนาะอย่างที่เคยรีวิวไปมันจะมีโงกุลมังกรนะครับนั่นก็อยู่ในอีกซีรีส์หนึ่งนะตัวนี้ก็จะเป็นพวกซีรีส์ที่มีเอฟเฟกต์พลังนะครับเช่นอย่างที่บอกไปนะครับเป็นโกคูเบจิต้าโบลี่เดี๋ยวมีโกคูโรสนะครับออกมาอีกค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็ล่าสุดนะครับ น่าจะเป็นโกจิต้านะครับที่เปิด pre อยู่เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะครับจะได้ตัดสินใจได้ว่าใครที่แบบอยากจะเริ่มลายนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวอื่นของลายนี้ก็ได้ซึ่งมันค่อนข้างสวยทุกตัวนะครับแบบว่าเป็น WCF Plus ลายของค่ายดีกนะครับที่เป็นงาน WCF ที่มีพวกเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้นะครับ ชึบ โอ้โห เขียวมาเลยทีเดียวเชียวนะครับเขียวแป๊ดเลยนะตามสไตล์ของ โบลี่ครับ นี่คือแพ็กเกจนะครับเขียวนี่เป็นเขียวแบบโอ้เขียวอบอุ่นน่ะ เขียวใสเขียวฟึ้งฟรังเลยนะครับด้านบนนะเขียนว่า The อะไร The อ๋อ The Wrathful นะครับ Beast นะครับกำลังงงว่าอะไรว่า The Warrior ไม่ใช่นะครับนี่ นะครับโบลี่นะครับ เป็น art box ที่ ดูแล้วแบบอยากกินผักเลยอ่ะ เขียวอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าสวยดีนะผมชอบนะครับนี่เป็นกล่องของโบลี่ตัวนี้นะครับนี่ก็เป็นหน้าเป็นดาร์ฟนะครับเงาโบลี่นะครับใส่เข้ามา โอเค แกะ ออกมาออกมาออกมา แพ็กเกจนี่เล็กบางมากนะครับกว้างแต่บางนะครับบางมาก ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะในการประกอบงานประเภทWCF Plus ของค่ายลีกเนี่ย รู้สึกว่าค่อนข้าง ไม่มีอะไรมากมาย อ่ะแพ็กเกจนะครับ เป็นแบบนี้ แพ็กเกจจะมาแบบนี้เนาะก็จะเป็นตัวโบลี่นั่นเองตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้ก็น่าจะเป็นฐาน โอ้โห เดาถูกหมดเลยอันนี้ไม่รู้ อ๋อนี่เป็นเอฟเฟกต์ออร่าด้านหลังนะครับเขียวๆเห็นไหม แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นพวก part ต่างๆนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดทีละชิ้นเลย นี่เป็นฐานนะถ้าเป็นตามสไตล์ค่ายลีกนะฐานเนี่ยนะเขาจะสกรีนด้านล่างมาก็จะเป็นเงาโบลี่นะครับมาไว้โบลี่ตัวใหญ่มาก โคตรใหญ่เลยนะครับดูดิ ใหญ่มากใหญ่มากนะ นี่ ออร่านะครับนี่เป็นออร่าดูสิ โห ใสกิ๊กเลยนี่เป็นแผ่นใหญ่อยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวออร่าอีก3ชิ้นนะครับนี่3ชิ้นเนาะก็ดูวางลงไป เดาไว้ก่อน นี่อยู่นี่ โอ้โห อย่างคุ้มอ่ะตัวเนี้ยโหดูดิโห เช็ดเคคุ้มมากคุ้มจัดเลยโอ้ย โอเคครับท่านเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของงานชุดนี้กันนะครับ เมื่อกี้ให้ดูใต้ฐานไปเนาะก็เป็นสกรีนหน้าโบลี่เป็นเงาเนาะเป็นเงาโบลี่นะครับอันนี้เป็นในส่วนของตัวฐานนะครับงานชุดนี้จะไม่มีไฟ LED นะครับของลีกเนี่ยจะไม่มี LED เลยนะครับนี่ก็เป็นฐานลาวาฐานไฟเนาะแล้วก็หินเนี่ยก็มีลาวาแบบไหลมาอยู่ ขอบด้านข้างด้านแทรกหินมานะครับแล้วก็จะมีเกราะของโบลี่เนี่ยแตกอยู่นะครับอยู่รอบๆของเอฟเฟกต์นะ เห็นไหมเต็มเลย นี่ แล้วออร่าครับก็เป็นออร่าใสสีเขียวนะครับ ที่ขึ้นอยู่รอบๆตัวโบลี่นะครับ แล้วก็มาถึง main หลักนะครับเป็นตัวของโบลี่นั่นเองนะครับนี่โบลี่เบ่งพลังปล่อยตาขาวอยู่นะครับ โอ้โหต้องบอกว่างานชุดนี้เนี่ยคุ้มมากนะครับ โคตรคุ้มเลยนะครับใครที่จองไว้โอ้โหยินดีแบบ โคตรจะยินดีกับงานชุดนี้เลยนะครับแบบว่าคุ้มมากอะกับราคาแบบ โอ้โหราคาพีอย่างถูกอะตัวเนี้ยนี่หันดูด้านหลังสักนิดนึงนะครับ ไหนดูด้านหลังหน่อยสิ นี่นะครับเป็นด้านหลังโอ้ออร่าใสกิ๊กเลยคุ้มนะโอ้โห งานดีมากครับดีจริงๆ ประมาณนี้ครับผม เป็นไงกันบ้างครับท่านสำหรับงานชุดนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่า ชื่นใจมากอะชื่นใจจริงๆนะทุกท่านเป็นงานชุดที่โคตรคุ้มนะครับเป็นโอ้โหทุกท่านเอ้ยเอางี้เดี๋ยวผมจะเดินไปเอาไอ้ทีมมันมาดีกว่า เรียกว่าผมจะรวมผลงานของลีกแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้อยู่ในซีรีส์เดียวกันแต่ว่าเป็น WCF Plus เหมือนกันเนาะ นี่นะครับนี่ต้องถือว่าเป็นงานWCF Plus ของค่ายลีกแล้วกันนะครับ นี่ จะไล่เรียงเป็นชุดเนาะ จริงๆชุด Warrior เนี่ยน่าจะมาแบบอยู่ในชุดพวกนี้แหละนะครับ อันนี้ก็จะแยกออกมาเป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะที่เป็นเซตมังกรครับ นี่ต้องบอกว่างานของลีกเนี่ย เป็น ชุดที่แบบถือว่าสวยมากนะครับ แล้วมา Impact กับโบลี่ตัวนี้มากที่สุดนะ ตัวนี้ว่าตอนเปิดกล่องมาแล้วสวยว่ะไม่เคยเห็นลีกทำแบบนี้สวยครับเจอเบจิต้าเบจิต้ามัดกล้ามสวยทำออกมาคอนเซปต์ดีนู่นนี่นั่นนะครับเปิดมาเจอโบลี่โบลี่โอ้โห ใหญ่นะครับสเกล WCF ก็จริงแต่ว่าเขาก็ไล่เป็น ไล่สเกลที่มันใหญ่ตามตัวเนาะถ้าเป็นโกคูเบจิต้าเนี่ยมันต้องแน่นอนเล็กกว่าตัวโบลี่แล้วซึ่งค่ายเขาก็ไม่ได้ไล่มาแบบให้โบลี่ตัวเท่าเบจิต้านะครับเขาก็เป็นสเกล WCF นั่นแหละแต่ว่ามันจะตัวใหญ่กว่านะไล่ตามสเกลจริงเนาะก็ตามตัวละครเนี่ยโบลี่มันใหญ่มันใหญ่มันสูงนะครับเขาก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นมา แล้วตัวฐานมันก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ แล้วแบบมีออร่ามีอะไรอีกโอ้โหต้องบอกว่า โคตรแบบโดนใจมากๆเลยนะครับแบบตอนแรกก็เห็นกล่องเล็กๆก็คิดว่าจะไม่อะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโอ้โหดีจริงๆดีมากนะครับดีมาก นี่คือรวมผลงานลีกให้ท่านได้เห็นนะครับ ว่างานของลีกเนี่ยนะครับมีโกคูเบจิต้ามีโกคูภาค Z นะครับสู้กับตัวนี้ดาวนาเมกเนาะแล้วก็มี GT นะครับแล้วก็มีภาคซูเปอร์นะพวกนี้เป็นภาคซูเปอร์นี่ก็คือรวมนะครับเป็น Z Super GT นะครับโอ้โหเต็มที่เลยนะครับลีกเนี่ยต้องถือว่างานนี้เนี่ยทำได้กินใจน่ามากเลยนะครับโอ้โหพูดลิ้นพันกันไปหมดแล้วนะก็ผมให้โบลี่ไป10เต็ม10แพ็กเกจดีลงสีสวยไม่มีอะไรแตกหักแล้วก็จอยทุกอย่างลงล็อกดีทุกอย่างนะครับผมถือว่าเป็นงานที่ perfect สัดเลยนะครับผมขออนุญาตหยาบเลยนะ perfect จริงๆนะครับใครที่จองไว้ยินดีด้วยนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับผมจะลองไปหาที่ต่างประเทศมาให้นะครับว่าจะยังมีอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเป็น spot price แน่นอนนะครับ spot price แปลว่าราคาหลัง pre-order นะครับก็คือเป็นราคาที่ไม่ใช่ราคา pre-order แน่นอนนะครับถ้าโชคดีหน่อยก็จะได้ราคา pre-order นะครับแต่ว่าถ้าโชคร้ายหน่อยก็จะเป็น spot price นะครับแต่ว่าถามว่าโชคร้ายไหมก็ไม่โชคร้ายหรอกถ้าต้องการจริงก็ถือว่าเป็นโชคดีนั่นแหละนะครับมันมี spot price เนาะนั่นแหละนะครับทุกท่านก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวโบลี่ในวันนี้นะครับต้องบอกว่า โคตรดีนะครับผมใครยังไม่มีก็รีบไปตามเอาเนาะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ติดตามไว้นะครับท่านสำหรับวันนี้ไปต่อบ๊ายบาย